I know when everything is done.
การคิด content เขียนบทความในนี่เป็น Copy.ai เอ ไอ สำหรับ Content Creator ที่ฮิตที่สุดในปัจจุบันครับ เพื่อนๆ คงเชื่อว่านี่เป็น Content Creator นะฮะที่ดีนะฮะ การคิด content เขียนบทความเรียบเรียงเนื้อหา สมัยสมัยนี้นะครับ ค่อนข้างกินพลังงาน แต่ยุคของ Generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT มันช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ซึ่ง Copy.ai ครับ เป็น เอ ไอ ที่พัฒนาเฉพาะสำหรับการเขียน content วิธีใช้นะครับ หนึ่งฮะเข้าไปที่เว็บไซต์ Copy.ai สอง กด Get Start ได้เลยครับ แล้วก็จากนั้นครับกด Login เลยครับ จะใช้ Gmail หรือว่า Facebook ก็ได้ พอเรามาถึงหน้าเว็บนะครับ ก็เป็นเว็บแดชบอร์ดของ Copy.ai เลยครับ เราสามารถพิมพ์คำสั่ง ลงไปตรงนี้ได้เลยครับ ลองกด Enter ได้เลยครับ เราก็จะเห็นได้ว่า content ก็จะเขียนมาให้เราทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่เราให้ไปเนี่ยแค่หัวข้อตามนี้เลยนะครับ เป็นไงฮะ โหดไหมฮะ เพื่อนๆก็ลองเอามาปรับแก้ไขอะไรก็ได้ฮะ เพื่อนๆคนไหนครับ ลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สามารถคอมเมนต์เมนต์นะครับ ใต้คลิปผมได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง Bestimove นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดสาระ เอ ไอ ดีนะครับ จากช่องผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ
I know when everything is done.